บริเวณนี้นะครับไม่จำเป็นต้องอ่านนะครับใน paragraph ที่สองนะครับ เพราะว่าเราหาใจความหลักได้แล้วนะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นแค่ supporting details นะครับ ทีนี้มาอ่าน paragraph ที่ สาม กันนะครับ Urban gardening นะครับ also plays นะครับ an increasingly important role นะครับ in mitigating environmental problems นะครับเขาบอกชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยแกรู้ไหมว่าการปลูกพืชภายในเมืองนะครับ มันมีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับ important role เนาะนะครับทำไมพี่ใช้สีเดียวกันนะครับ มันมีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของการช่วย mitigating นะครับปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าคำนามข้างหลังสุดคือคำว่า problems เขาบอกว่าการปลูกพืชในเมืองนะครับ ก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับ ในเรื่องของการ mitigating problems นะครับอ่ะมาดูกันซิว่า mitigating problem คำว่า mitigate จะแปลว่าอะไรครับ ดูข้างหลังก่อนก็ได้นะครับ เขาบอกว่านะครับ vegetation in นะครับ densely built นะครับ areas นะครับ contributes to lower air pollution levels นะครับ เห็นไหมครับ reduces นะครับ the urban heat นะครับ island effect นะครับ and improves storm นะครับ water managed by นะครับ absorbing rainwater นะครับทุกคนนะครับ ถ้าเราลองอ่านนะครับ ด้านหลังที่เป็น supporting details นะครับ มา support ประโยคด้านหน้าที่บอกว่ามันมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการ mitigating problems เราจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็นประจุบวกนะ สังเกตไหมนะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับ มาช่วยกันแปลสิ การปลูกพืชเนาะ vegetation นะครับเหมือนคำว่า vegetable นะครับที่แปลว่าพืชอะนะครับที่แปลว่าผักนะครับ vegetation ก็คือการปลูกพืชนะครับในพื้นที่ที่มัน densely นะครับหนาแน่นมากๆเนี่ยนะครับมันช่วยเรื่องอะไรนะครับพี่ขอใช้เป็นสีเหลืองเนาะหนึ่ง lower air นะครับ pollution levels นะครับก็คือทำการลดประจุบวกนะเนี่ยนะครับทำการลดนะครับระดับมลพิษนะครับของ air pollution เนาะนะครับมลพิษทางอากาศนะครับช่วย reduces นะครับเห็น verb ที่เขาใช้ไหมนะครับลดอะไรครับประจุบวกเหมือนกันนะครับลดเรื่องของ urban heat นะครับความร้อนนะครับความร้อนในตัวเมืองถูกปะนะครับอันถัดไปนะครับ improves นะครับเนี่ยเขาใช้ verb เป็นคำว่า improves นะครับ improve การจัดการนะครับ storm water นะครับด้วยการ absorbing rainwater ครับมันสามารถที่จะ absorb นะครับ absorb แปลว่าดูดซึมเนาะนะครับดูดซึมนะครับน้ำฝน rainwater ได้ อันนี้ก็เป็นประจุบวกเช่นกัน พัฒนาการจัดการน้ำฝนด้วยการดูดซึมน้ำฝนเนาะนะครับอ่าทุกคนชัดเจนมากนะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นประจุบวกครับ แน่นอนมันคือการ mitigating problems environmental problems ไปตอบข้อนี้ก่อนนะครับ mitigating นะครับจึงนะครับตอบข้อไหน แน่นอนนะครับ มันต้องทำการ reduce นะครับ ตอบเป็นข้อ D เนาะ reducing นะครับ environmental problems นะครับ ลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมลง ข้ออื่นใช้ไม่ได้นะนะครับ ไปสังเกตปัญหาสิ่งแวดล้อมแย่ลงป้องกันนะครับ ไม่ใช่ mitigate ก็คือบรรเทานะครับ เพราะว่าด้านหลังเขาบอกว่าลด improve เห็นไหม reduce improve นะครับ verb ข้างหลังนะครับ มีประจุบวกนะครับ แม้ว่าจะมีคำว่า reduce นะครับ ดูเหมือนจะเป็นประจุลบ แต่จริงๆ มันคือลดมลพิษทางอากาศอะไรบางอย่างลงนะครับ ทุกคนกลับไปดูต่อสิ ได้ไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ ทีนี้ไปดูนะครับในสิ่งที่เขาถามมาว่านะครับข้อเมื่อกี้เนาะนะครับข้อไหนนะข้อสามนะครับบอกพี่หน่อยอ่านไปแล้ว อ่านไปแล้วนะครับ บอกพี่หน่อยว่าประโยชน์นะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมของการทำ urban gardening เนี่ยนะครับคืออะไร เมื่อกี้เนี่ยชัดเจนเออนะครับคำเมื่อกี้เลยนะครับ absorbing นะครับ rain water เห็นไหม and lowering heat in นะครับ cities นะครับชัดเจนนะครับ ก็ทำการดูดซึมน้ำฝนนะครับ แล้วก็ลดนะครับความร้อนในตัวเมืองลงนะครับ ก็คำเมื่อกี้ถูกปะนะครับ ที่เหลือไม่ใช่นะครับ อันนี้คือการลด cost ต้นทุนของนะครับอะไรเนี่ย imported produce นะครับ การนะครับผลิตนะครับ การนำเข้าไม่เกี่ยว import คือการนำเข้าเนอะนะครับ ไม่ใช่นะครับ สร้างความนะครับ competition นะครับ สร้างการแข่งขันนะครับกับตลาด อะไรนะครับ making city streets นะครับ less crowded นะครับทำให้เมืองมันนะครับไม่แออัดมากเกินไปนะครับ ไม่ใช่ เราเห็นเมื่อกี้ชัดเจนนะครับ ว่าใจความหลักอยู่ข้างบนนะครับ แสดงว่าด้านหลังนะครับจะเป็นแค่ supporting details นะครับ ถ้าเราลองกวาดสายตาอีกสักนิดนึงอ่ะเราจะเห็นชัดเจนว่าเขามีการยกตัวอย่าง rooftop ถูกปะนะครับ เช่น rooftop gardens นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีการที่แบบเป็น natural insulators นะครับคำว่า insulator นะครับแปลว่าฉนวนนะครับ เป็นฉนวนธรรมชาติอะนะครับ คือการนะครับเขาบอกอะไร rooftop gardens เนาะนะครับ การทำสวนแบบบนดาดฟ้า rooftop อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนเหมือนหลังคา ทุกคนจินตนาการนะว่าหลังคาเป็นแบบนะครับ ต้นไม้นะครับ เป็นพวกไม้แบบที่ปลูกได้นะครับ ตามนะครับตาม rooftop อะนะครับนึกออกปะนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบร่มเย็นมากขึ้น ถือว่าเป็นฉนวนนะครับธรรมชาติ แสดงว่าประโยคด้านหลังนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็น supporting details นะครับของด้านหน้า ดังนั้นพี่ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดนะครับ เราหา keyword นะครับ หา main idea ได้แล้วเอาไปตอบเลยนะครับ ถัดมานะครับเหลือข้อไหน ทีนี้มาดูข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่าเฮ้ย urban gardening นะครับเกี่ยวข้องยังไงนะครับ หรือว่าช่วยเรื่องของการศึกษาอย่างไรนะครับ education นะครับกลับไปดูซิ เราจะเห็นนะครับว่า education นะครับถ้าพี่เดาเนอะนะครับ ปกตินะครับ passage มันจะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น paragraph นี้อ่านแล้วนะครับ paragraph ที่ สาม เราก็ถัดไปนะครับที่ next paragraph next paragraph นะครับแล้วก็มาดูกันซิว่าตรงไหนที่พูดถึง education นะครับ การศึกษานะครับ ลองกวาดสายตาซิอันนี้เป็น socio นะครับ psychological นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็น socio economic นะครับปลึบปลึบปลึบนะครับ provide outdoor learning opportunities นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับคำว่า learning opportunities นะครับ ก็คือโอกาสด้านการเรียนรู้นะครับ รู้สึกว่าจะใกล้เคียงกับนะครับ education มากที่สุดแหละนะครับ ถูกปะถ้าเราหาคำว่า education อาจจะไม่เจอนะครับ นะครับ เราต้องดูคำอื่นเผื่อด้วยนะครับ เขาบอกว่า for children นะครับสำหรับเด็กๆครับ such นะครับ gardens provide outdoor learning opportunities นะครับอ่ะไฮไลท์ไว้เลยนะครับ นี่คือ outdoor learning activities นะครับ outdoor learning opportunities นะครับ ถ้าดูประโยคก่อนนะนะครับนิดนึงนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็มีความสำคัญนะครับทางด้านจิตวิทยาทางสังคมต่างๆนะครับ community gardens นะครับการปลูกพืชแบบชุมชนเนี่ยนะครับทำให้ individuals นะครับทำให้บุคคลแต่ละคนเนาะนะครับคำว่า individuals นะครับสำคัญนะคำเนี้ยนะครับแปลว่า people นะครับเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้าง advanced ขึ้นมาหน่อยเนาะนะครับปกติเราจะเจอนะครับคำว่า people ค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าสมมติใช้ใน part ของ IELTS TOEFL individuals นะครับก็จะใช้แทนคำว่า people นะครับเวลาเราเอาไปเขียนนะครับหรือว่าอยู่ในบทความนะครับเขาบอกว่าเอ้ยมันก็มีข้อดีนะครับด้านนะครับจิตวิทยาด้านสังคมนะครับเพราะว่าเรานะครับที่เป็น people เนาะสามารถ together นะครับสามารถนะครับอยู่ร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับไม่ว่าเราจะมานะครับจากวัฒนธรรม generation ที่แตกต่างนะครับ background ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับตัวนี้นะครับก็จะ fostering นะครับ collaboration and shared นะครับ responsibility เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นนะครับการพูดถึงความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ shared นะครับ responsibility ความรับผิดชอบร่วมกันนะครับแล้วเขาก็มีการยกตัวอย่างข้างหลังชัดเจนว่าถ้าสมมติเป็นเด็กนะนะครับ gardens นะครับสวนนะครับก็จะเป็นการ provide นะครับเป็นการทำกิจกรรม learning opportunities นะครับโอกาสเรื่องของการเรียนรู้นะครับด้านอะไรครับด้าน environmental นะครับ awareness นะครับความตระหนักรู้ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแปลง่ายนะครับถ้าสมมติมาครับเด็กนะครับได้เห็นพื้นที่ที่เป็นแบบสีเขียวๆนะครับปลูกแล้วแบบหุ้ยพื้นที่นี้นะครับสามารถเอามาทำเป็นนะครับอาหารนะครับปลูกมะเขือเทศนะครับปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นได้อะนะครับเราจะสร้างความตระหนักรู้นะครับด้านสิ่งแวดล้อมให้กับเด็กได้นะครับนี่คือ learning opportunities นะครับดังนั้นตัวนี้กลับไปตอบเลยนะครับถ้าเราดูถัดไปนะนะครับจะมีคำว่า for adults เห็นปะตรงเนี้ยนะครับถ้านะครับเมื่อกี้เป็นเด็กนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ต้องลองดูว่านะครับในบทความเขาพูดถึงผู้ใหญ่หรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้พูดถึงก็ไม่ต้องอ่านถูกปะถ้าไม่ได้พูดถึงก็ไม่ต้องอ่านถ้าพูดถึงก็กลับมาอ่านนะครับทีนี้ถัดไปนะครับตัวนี้นะครับ education นะครับตอบข้อไหนชัดเจนมากนะครับข้อนี้ตอบเป็น by giving children hands on นะครับ learning about the environment เพราะคำว่า hands on นะครับ learning นะครับนี่เขาพูดถึง children ชัดเจนเนาะนะครับให้เด็กนะครับได้ลงมือทำนะครับ hands on นะครับ learning นะครับเพราะเขาบอกว่า outdoor ถูกปะ outdoor learning activities นะครับ outdoor learning opportunities นะครับก็คือพื้นที่กลางแจ้ง outdoor นะครับได้ลงไปเรียนรู้นะครับแบบจริงๆเลยนะครับถัดมานะครับข้อ หกทำไม urban gardening นะครับถึง consider ว่าเป็น self reliance นะครับเป็นการพึ่งพาตนเองเพราะอะไรครับ กลับไปดูซิบริเวณไหนพูดถึงคำว่า self reliance